ครับผมครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ ก็วันนี้ พาชมเอ่อความน่ารักของช้างนะครับ แต่ละเชือกนะครับ นี่ก็พังแม่โจโจ้นะครับ นี่ก็น้อง ใจจริงนะครับ นี่ครับ น้องใจจริง ช้างน้อยน่ารักนะครับ ช้างน้อยน่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ อาหารนะครับ สับปะรดนะครับ ก็ไม่ให้ขาดนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นกับน้าหำนะครับ
ลอยแล้ว หน้า
มาสัมภาษณ์น้าหำนะครับ
คอยมันโซ
มาฟังน้าหำร้องเพลงนะครับ
นั่งคิดไปลอยลอยอดีตผู้ข้าสิเป็นบ้าย้อนมักครู
เพลงหยัง
อดีตรักสาวครู
โอ้เป็นตำราเลยป่ะนี่
เอาตำราเลยครับ จังสันมันสิไปร้องเพลงไหนจังใด ตำรามันยาวครับผม อดีตรักสาวครู แล้วก็มันมีหลายเพลงอยู่หลายเพลงใหม่ เป็นจังได
ฮะ
เป็นจังได
หาเหรียญน้ำมันแล้ว
เออ ที่บ่เล็ก
ถือแล้วถือกินนะ
เออ เป็นไง
ห้องเพลง เอฟ ซี ฟังได้ไหม
โอ้ยบ่ได้ดอกใจเย็นกำลังท่องอยู่นี่เพลงนี้กำลังท่องนี่เพลงนี้ มันทำไมธรรมดาเด็กกว่าจะท่องกว่าจะจำกว่าจะจำแล้วก็จะมาไล่ บ่แม่นงานหมูเด้นี่ พวกคนที่มันเป็นนักร้องมันบ่แม่นธรรมดาเลย มันต้องท่องมันต้องเขาขี้เขาหยังเขา เออไม่ธรรมดา อันนี้เราก็ลองเล่นไปงั้นน่ะ
เนี่ยครับพ่อน้องสมบูรณ์นะครับ น้าหำซาว เอฟ ซี ถาฟังอยู่
เออแต่มาถามเนาะ
เฮ็ดหยังครับ
ดูตำราครับ
ตำราอีหยังดูพี่
นี่ครับ
ตำราเพลงบ่ครับนี่
ครับผม เดี๋ยว
พรรษานี่สิไปเล่นอยู่ไสครับนี่
อ๋อออกพรรษาครับเล่นอยู่บ้านนอกครับผม
ช่วงนี้มีผลงานเพลงอีหยัง
ช่วงนี้บ่มีครับเอ่อบางหันก็ไปพนมสารคามครับผม
อ๋อ
พอดีไป ไอ้ตักบาตรบ้านบ้านไอ้บ้านใหม่เพิ่นไปตักบาตรซื่อบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่ ไปตักบาตรซื่อ กลับมาแต่พุ่นแล้วก็มาท่องบทมาครับแต่มาร้อง ลางเทื่อมัน ก็ต้องท่องในเทื่อมันลืม
ก็ลูกคอจักชั้นนี่
ลูกคอแล้วนะครับถ้ากินเหล้าขาวก็หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น แต่ว่าคันกินเบียร์มันสิร้องเพลงบ่ได้ อันนี้ช่วงนี้ผมเข้าพรรษานะครับบ่กินเหล้า ช่วงนี้เก็บตัวก่อนนะครับ เอ่อมันจะได้บ่เครียดนะครับ
ก็ไปลองฮ้องให้ เอฟ ซี ฟังแหน่
โอ้ใจเย็นครับผม <laughs> ใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็น
เอฟ ซี ถ่ายอยู่เดะนี่
เอ้โอ้ เอฟ ซี บ่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าก่อนโอ้มื้อนี้ยังท่องอยู่นี่ ผมต้องใช้เวลาอีกหลายหลายมื้ออยู่เพลงเดียวนี่ เพราะมันยาวแรงครับผม เห็นบ่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ขวัญกลับมายังล่ะ
อืมอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งพอดี
ร้องเพลงยังล่ะ
ดีรักสาวคู่ครับผม
คือว่าร้องเพลงของมิลลี่
<laughs> บอสออกทางแนวหมอลำ โอ้ยเนาะ จานใหญ่ก็ได้ หาก่อนมื้อหน้าก่อน
มันไม่เป็น
โอกาสหน้าก่อนครับเพราะว่าเพลงนี้มันต้องต้องท่องกัน ท่องให้มันจำแล้วมันจั่งสิมาท่องได้มันจั่งสิมาเล่นได้ครับผม
กล่องเอาลายตามเอาลายคน
สัมภาษณ์ พอสมบูรณ์เนี่ยสัมภาษณ์นักร้องใหญ่
ไปเรียกเป็นหยังกับคนสุดข้างเลย
ออกภาษาครับผม ถึงสิได้ไปเล่นครับ เอาจักหน่อยบ่ครับจักหน่อยบ่
จังไงเอา
ก็ จัดให้ เอฟ ซี เขาฟังได้ไหม
มันความสุขเอา
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าเฒ่าออกจะเหงาเหงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจมาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้อ โอเคครับผมพอแล้ว
จักเพลงนี่จักเพลงรวด
โอ้ อันนี้พัดจบเลยนี่
แม่นบ่
เออแค่นี้พอก่อน
ครับอันนี้ก็น้องมากมีนะครับ ก็เป็น คู่แฝดกันกับน้องสมบูรณ์นะครับ ก็ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ น้องมากมีของเรา ก็น้องน่ารักน่ารักนะครับ น้องก็น่ารักนะครับ แต่ควาน แต่เจ้าของไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ช่องน้องพังมากมีนะครับ ถ้าเข้าไปดูก็อย่าลืมนะครับ น้องพังมากมีนะครับ เนี่ยครับไล่ๆเลี่ยกันนะครับ กับน้องสมบูรณ์นะครับ ดูความอ้วนนะครับ น่ารักมากนะครับ
ใช้รถนั้นไปแล้วบ่
รถใด รถตักนะ ครับน้องมากมี น้องหมูอ้วนนะครับ น้องหมูอ้วนของเรา นี่ก็แม่น้องมากมีนะครับ พังโบมานะครับ สมบูรณ์ทำอะไรเนี่ย ลักขโมยหญ้านะครับ น้องสมบูรณ์ของเรา อันนี้ก็เป็นขวัญใจหน้าใหม่นะครับ น้องพังมากมีนะครับ ครับคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนละครึ่งรถ
ครับอันนี้ก็ โอ้